อาน,นิสง์ของธรรมสี่ประการทิ่ขุทั้งหลายธรรมสี่ประการนี้อันบุคคลเจริญแล้วกวระทําให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อกระทําให้แจ้งซึ่งโสดาปฏิผลธรรมสี่ประการอย่างไรเล่าสี่ประการคือการคบสัตบุรุษการฟังพระสัตธรรมการกระทําไว้ในใจโดยแยบคายการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ภิขุทั้งหลายทำสี่ประการนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปฏิผลภิขุทั้งหลายทำสี่ประการนี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งสกะทาคามิผลย่อมเป็นไป เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผลย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตตผลย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความไพยบู์แห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาแน่นหนา ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไพยบูรย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้งย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาประมาณมิได้ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเพียงดังแผ่นดินย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญามากย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเร็ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเบาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาร่าเริงย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไวย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาคมพิขุทั้งหลายทำสี่ประการนี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเป็นเครื่องชำรกกิเลสทำสี่ประการอย่างไรเล่าสี่ประการคือการคบสัตว์บุรุษการฟังพระสัทธรรมการกระทาไว้ในใจโดยแยบคายการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมภิขุทั้งหลายทำสี่ประการนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกวระทาให้มากแล้วย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเป็นเครื่องชำระกิเลส